สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ กับครัวมั่วๆ กับ <laughs> ยังอยู่อุดรคือเก่าครับ บ้านหนองตะไก้ หนองหานเด้อ หมกปลาซิวอ่าวกันเนาะ ล้างให้ดีๆ เด้ บ่ซั่นเหนีย บ่ต้องใส่ขี้ครับ มีแต่ไข่เนาะ อ้าว ตำ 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 นี่เครื่องมันครับ ก็ไอ้หอมแดงกับตะไคร้ก็พอแล้ว พริกเอามาใส่เป็นหน่วยเลย อ้าว ใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่ขาดบ่ได้ครับผม ขาดปลาแดกบ่ได้ครับ พระเอกชูโรงเฮา คู่หูคู่ฮิตครับ ปลาแดกอุดร ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกนัว ใส่ได้เทิงอ่อมเทิงตำ ต้มผัดแกงทอดใส่ได้หมดเด้อ อ้าว ใส่ไป ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวไปพระเอกเฮา บ่เค็มครับ สินัว นัวออกอำลำ <laughs> บ่ได้ครับ คือผงชูรสใส่หลายๆ <laughs> สิได้นัวๆ เอา ใส่แล้วเฮาตั้งไฟอ่อนๆ ครับ คั่วไปเรื่อยๆ ใส่น้ำน้อยหนึ่ง เอา ไปเรื่อยๆ ครับ ใส่บักพริกอ่อน บ่ต้องทุบเด้อครับ มันสิเผ็ดโพด เอาไว้กินแกล้มเนาะ นี่ครับ ผักกะแยง เฮาก็ล้างให้สะอาดสะอาดแน่ ใส่ลงไป อันนี้เป็นผักชีครับ บ่ได้ถ่ายผักชี ใส่ผักชีลาว ใส่ผักกะแยง มันก็สิกินผักกะแยง ผักอีตู่ มันก็สิหอม หอมบ่พี่น้อง เออ หอม หอมผ่านโทรศัพท์ได้กลิ่นมันออก หมกปลาซิว หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ครับ เฮาก็ปิดฝาไว้ อ้าว ครับผม บ่ต้องไปคนมันหลาย เออ เอาเคี่ยๆ พอ บ่ต้องไปคน มันคนแล้วมันแอวหัก ปลาซิวแอวหักบ่แซ่บเด้ นี่ครับ ผักเฮาเอาปลาซิวขึ้นบกไว้เทิงๆ แหน่หน่อย ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมกินคือกัน พ่อใหญ่ว่า <laughs> พ่อใหญ่ลาวนั่งถ่ากินแล้วเด้ ไป เรียบร้อย มาแล้ว เรียบร้อยนี่ พระเอกเฮาก็สิมาเด้บัดนี้ มีแนวแกล้มพร้อม ไข่เจียว มาแล้ว พระเอกใหญ่ใจสปอร์ต บ่าวสวบอุดร มาแล้วครับ นักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่างเลยเรา ตั้งแต่คุยแก้วพุ่นน่ะไป มื้อนี้บ่ถ่ายให้เบิ่งแล้ว ลาวว่าลาวอยากอายว่าซั่น ลาวอยากอายแข้วลาวว่าซั่น
เดี๋ยวๆ พร้อมกิน
บ่ถ่ายตอนกินเนาะ
บ๊ายบาย